สวัสดีจ้าจอยพารวย Channel จ้าสวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะสวัสดีทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์นะคะวันนี้จอยก็มีแนวทางหวยลาวพัฒนาชุด2ตัวบนล่างแล้วก็3ตัวจากของวันที่24เดือน1 2565มาให้พี่ๆ FC ได้รับชมตามเคยจ้าเดี๋ยวมาดูผลสรุปของวันที่21กันก่อนเนาะจ้าพี่ๆ FC จ้าสำหรับแนวทางลาวพัฒนาเนาะจ้า สูตรแรกเนาะจ้าจอยให้เด่น76วิ่งรูดจ้าผลสรุปจ้า6ตัวออก5 3 4 9 2 6 2ตัวล่างชุด6ตัว53 2ตัวล่าง49บน9 2 6จ้า2ตัวล่างชุด6ตัวหลุดไปเนาะจ้า53 2ตัวล่าง49 49ก็หลุดไปเนาะจ้า2ตัวล่างจ้าบน9 6 2 6 2จอยเข้าตัวกลับจ้าเน้นๆจ้าพี่ FC จ้าสวยงามจ้ามาตัวเน้นจ้าบน962เด่น6รูด6มาจ้า ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีขอแสดงความยินดีกับพี่ FC ที่ตามแนวทางลาวพัฒนาชุด2ตัวบนล่างจ้าน้องจอยทำ2คลิป2สูตรเนาะจ้าสูตรที่2ก็คือเป็นโค้งสุดท้ายสูตร2เม็ดเนาะจ้า3ตัวก็ถือว่าหลุดไปเนาะจ้าพี่ FC จ้า926ก็ให้762เนาะจ้าจอยเข้าบนจ้า26จอยเข้าตัวกลับ62จ้ามาตัวเน้นด้วยเด้อพี่ FC จ้าเด่น6รูด6มาเนาะจ้าคำเตือนให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะพี่ FC จ๋าไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะเด็กต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองจ้าสำหรับเวลาพัฒนาชุด2ตัวบนล่างแล้วก็3ตัววันนี้จอยให้เด่น40วิ่งรูดจ้า4มี40 42 48 43 46 0จ้า0มี01 08 07 02 09กันจอยให้45 06 3ตัวจ้า3ตัวถ้ามักถ้าชอบถ้าถูกใจข่อยตามเนาะจ้า3ตัวมี042จ้า7 0 3 4 0 8 6 9 7จ้าตัวเน้นจ้า703 42 02 08 46อย่าลืมไปกับทุกครั้งจ้า PPFC จ้ามักตัวใดสอบตัวใดแคปหน้าจอไว้บันทึกไว้ใส่ไปเป็นแนวทางใดเนาะจ้าเป็นเพียงสถิติในการคำนวณตัวเลขนะคะบางครั้งอาจจะเข้ามากบางครั้งอาจจะเข้าน้อยเข้าบ้างหลุดบ้างจอยก็คำนวณไปตามสูตรเนาะจ้าเข้าตัวใดแบบใดหรือ PPFC ท่านใดมีคำถามก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยเนาะจ้าจอยตอบทุกคอมเมนต์จ้าขอให้ PPFC ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้จอยก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า